ไม่ใช่เล่นๆ
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้ใจจังสั่งที่หนูชอบวุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเผาสั่งเป็นกิโลกุ้งตัวโตๆหนูชอบชอบ ร้องเพลงถึงป๋าแต่ป๋าไม่มาเพราะว่าป๋าไม่มีโอ้ยรอป๋าไม่มีใครมาเลี้ยงสักทีไม่มีป๋าที่ไหนเลยเนี่ยอยากกินกุ้งไงทุกคนคือของโปรดปรานชอบกุ้งมากตอนนี้หลายๆคนอาจจะกลัวการกินกุ้งไม่กล้ารับประทานกุ้งใช่ไหมคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าคุณหมอเขาออกมาบอกแล้วค่ะทุกคนว่ากุ้งรับประทานได้ไม่อันตรายเพียงแต่แค่มาทำให้สุกปรุงสุกโดยผ่านความร้อนนะคะวันนี้ดิฉันอยากกินกุ้งดิฉันต้องได้กินกุ้งค่ะชวนทีมงานไปดีกว่าจะได้หนุกหนานหนุกหนานเดี๋ยววันนี้ซือเจเลี้ยงเองจ้ะสวยรวยมากใส่เปตามมาค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศดีดีทีมงานสั่งเลยนะจ๊ะวันนี้ซือเจเรียงเองจ้ะก็คือแบบอ๋อสวยรวยมากโอนไวอะไรอย่างงี้ <laughs> สั่งเลยนะคะน้องคะขอข้าวผัดกุ้งนะแล้วก็ กะเพรากุ้งจ้ะเอา 2-3 จานสั่งกันเลยสั่งกันเลยจ้ะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคนนี่ข้าวผัดกุ้งกะเพรากุ้ง <laughs> ปกติจานละ150ใช่ไหมจ๊ะวันนี้พี่เลี้ยงเองสั่งเลยสั่งเลย <laughs> ปกติ150แต่วันนี้พี่เลี้ยงพี่จ่ายเพียงแค่จานละ50 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนเพราะอะไรนะหรอ <laughs> มาค่ะ เพราะอันนี้ค่ะ เพราะกรมการค้าภายในค่ะเขาได้จัดกิจกรรมแล้วก็โครงการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะคะกับกิจกรรมจ่ายจานกุ้งแค่50 บาททั้งหมด 200,000 จานค่ะโดยได้รับความร่วมมือนะคะจากสมาคมภัตตาคารไทยค่ะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากร้านอาหารนะคะทั่วประเทศไทยทั้งหมด 1,000 แห่งด้วยกันค่ะอย่างที่พีนั่งอยู่ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็ดีดีค่ะทุกคนที่สามเสนวิลล่าไลฟ์นะคะติดริมเจ้าพระยาเลยค่ะยังมีอีกหลายร้านอาหารนะคะที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้เช่นเลอปลาแดกพระรามเก้าไก่ย่างแบล็คแคนยอนส้มตำเจยาเมืองทองค่ะยังมีอีกหลายร้านที่ไม่ได้เอ่ยนะคะเข้าไปดูได้ค่ะในเว็บไซต์ของกรมการค้าภายใน www.dit.go.th นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูด้วยเข้าติดตามกันได้ในเว็บไซต์ค่ะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะนี่จะทำให้ดู เห็นตรงนี้ไหมคะ QR code นะคะสแกนค่ะ สแกนไป นี่ แล้วก็ใส่เลขโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ติ๊กชื่อร้านค้าแล้วก็เลือก 1 หรือ 2 เมนูนะคะ นี่กดไปเลย แค่นี้ค่ะ สแกนปุ๊บจ่ายปั๊บเลยค่ะ จานละเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นเนี่ย คิดดูสิจากปกติ 150 นะคะ พี่จ่าย 50 บาทอะลดลงไปเกินครึ่งอะทุกคนนะคะ กับกิจกรรมแคมเปญน่ารักน่ารักค่ะ เมนูกุ้งทำอะไรก็อร่อย จ่ายน้อยอร่อยคำโต เวอร์แม้ไม่เวอร์เนาะ150 จ่าย 50 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เพราะฉะนั้นทีมงานทานเยอะๆนะคะและอย่าลืมนะคะ นี่เห็นหมายเหตุไหมคะ เมนู 50 บาท และเขามีจัดกิจกรรมจนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดสิทธิ์แค่ 200,000 จานเท่านั้นค่ะ ขอทานก่อนนะคะ นี่แล้วอย่างที่พี่บอกไงคะกระทรวงพาณิชย์และกรมประมงยังได้สร้างมาตรฐานความปลอดภัยการบริโภคกุ้ง โดยให้กรมประมงสร้างความมั่นใจโดยการสุ่มตรวจ พร้อมผ่านใบรับรองมาตรฐานความปลอดภัยตามมาตรการเฉพาะกิจเพิ่มเติมในการป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโควิด -19 ค่ะ และยังช่วยเหลือเกษตรกร โดยการให้ Modern Trade เช่น Makro Big C Tesco Lotus Foodland Villa Market The Mall ตลาดกลาง ตลาดไทย ตลาดสด ร่วมกันรับซื้อกุ้งเพิ่มขึ้นจากการซื้อปกตินะคะ เพิ่มขึ้นอีกสัปดาห์ละ 400 ตัน รวมเดือนละ 1,600 ตัน ตลอดเดือนมกราคม 2564 นี้ค่ะ หรือจนกว่าสถานการณ์ตลาดสมุทรสาครจะคลี่คลายนั่นเองนะคะ ประชาชนอย่างเราก็ไปอุดหนุนซื้อกุ้งบริโภคกุ้งกันเยอะๆนะคะ
นั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ มาร่วมกันบริโภคกุ้งนะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ เราจะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ เราช่วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
อื้อหือ อร่อยราคามิตรภาพจ่ายเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้น ทีมงานถ้ายังไม่อิ่มนะ ยังไม่อิ่มใช่ไหมเดี๋ยวพาไปเลี้ยงอีกหลาย ๆ ร้านอาหารเลยนะจ๊ะ อย่าลืมเก็บท้องกันไว้นะจ๊ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะคะ